ปรีโมคลาส A JKT แนวลูกทุ่งลองฟังดูครับ
พอหรือยังเนื้อเย็น หรือเห็นว่ายังไม่พอ ตอบพี่สักคำได้ไหมว่าเมื่อไหร่น้องถึงจะพอ นับแต่อยู่รวมกันมาวันแรกวิวารวมห้องรอ ข้าวของเงินทองให้ใช้ จะเอาอะไรกับพี่อีกน้อ ยิ่งให้ยิ่งใจกำเริบหัวใจเจ้าเติบไม่ขอติดต่อ ขออะไรนะพี่ก็ให้ทุกอย่าง โอ้ยโอ้ยนางบ่รู้จักพอ เรื่องนี้อยู่ที่แม่ยายเป็นหัวเรือใหญ่นั่งยุนั่งยอลำพังเมียที่อยู่กันมาเมียคงไม่กล้ามาคอยนั่งขอ แม่ยายคอยใส่คอยเติมเมียรักเลยเฮิมจนลืมข้าวห่อมีความสุขแล้วก็ลืมทุกอย่างโอ้
ปรีแนวนุ่มๆ กลางแหลมพุ่งๆ นะครับผมออกแนวกว้างๆ หวานๆ ใสๆ นะครับ สนใจสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเลยนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะ จากลากันเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ